ครูหงขา ลูกดื้อควรตีลูกไหมคะ
ไม่ควรตีลูกเลยนะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยมักจะเชื่อว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีใช่ไหมคะ แต่สมัยนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะคะ การตีลูก การด่าว่าลูก ถือว่าเป็นการทำร้ายลูก เป็นการทำร้ายจิตใจลูก เพราะในสายตาลูกอ่ะพ่อคือฮีโร่แม่คือนางฟ้าของเขานะคะ โลกทั้งใบคือพ่อกับแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยจะแบบทำโทษลูกอะค่ะ อยากจะให้ปรับวิธีการใช้นิดนึงนะคะ เหมือนกับชม 3 ติ 1นะคะ จับถูกมากกว่าจับผิดค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอะแก้ปัญหาโดยการตีลูกแน่นอนเลย ในอนาคตเวลาที่ลูกเราไปใช้ชีวิต เขามีลูกเขาก็จะต้องแก้ปัญหาเหมือนเราอย่างแน่นอนว่าจะไปตีลูกเขาเหมือนกัน เพราะเขาคิดว่าพ่อแม่เขาทำมาแบบนี้นั่นคือการแก้ปัญหา แล้ววันที่เขามีแฟน มีสามีหรือมีภรรยา เขาจะทำร้ายร่างกายสามีหรือภรรยาของเขา แต่นั่นแหละคนที่ตีลูกอะค่ะ แล้วคนที่ไปทำร้ายคนอื่นอะค่ะ มันเป็นอาการอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าวันนี้คุณน่ะไม่รักตัวเองหรือเปล่า คุณถึงไปทำร้ายคนอื่น